And last but not least, I T F officiating team. From India. And Mister Taiwan Srichapan. Mister Sahantat Suksamran. เป็นธงชาตินะคะ
สามคนสามคน สามสาม ใช่ สามคนสามคน สามสาม ใช่ ใช่
Game set Thailand.
ก็ก็รู้ว่าว่าสถิติตัวเองไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่าก็ลองเปลี่ยนความคิดว่า มันก็ไม่มีอะไรเสียแล้วเพราะแบบเออเราก็แพ้มาบ่อยแล้วอ่ะแล้วก็เหมือนว่า ก็เลยแบบ feel แบบช่างช่างมันนะครับตีแบบเออเราก็ ตีเต็มที่ยังไงมันถ้าเราเต็มที่ยังไงมันผลลัพธ์มันก็น่าจะก็น่าจะออกมาดีที่สุดเองครับ ครับตอนแรกช่วงแรกๆก็ ยังจับจังหวะไม่ค่อยได้เท่าไหร่ช่วงเกมสองเกมแรกเรื่องลูกเรื่อง return นะครับก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่พอ พอเริ่ม เอาบอลเข้าคอร์ตได้เรื่อยๆก็พอได้โต้กับเขาก็รู้ว่าแบบเขาบอลไม่ได้หนักมากบอลแบบไม่ได้แบบทำอะไรเราไม่ไม่ได้มากครับก็ พอเข้า stroke แล้วผมก็รู้สึกว่าผมได้ได้เปรียบกว่า ในเรื่องลูก stroke ครับก็เลยเล่นได้ง่ายกว่า ก็จริงๆก็ได้ปรับเรื่องลูกเสิร์ฟมาตอนซ้อมตั้งแต่แมตช์ Challenger แล้วครับที่ที่เพิ่งผ่านมาก็ได้ปรับเรื่องลูกเสิร์ฟให้มันชัวร์ขึ้นเสียยากขึ้นอะไรเงี้ยครับให้เปอร์เซ็นต์มันดีขึ้น มันก็เลยออกมาประมาณนี้ครับที่แข่งออกมา วันนี้ก็ดีใจครับก็ดีก็ก็รู้สึกว่าตัวเองตีได้ดี ตีได้ ได้รู้สึกว่าโอเคครับโอเคมากๆดีใจกับตัวเองครับ ก็ยังเหลือวันพรุ่งนี้อีกนะครับก็แต่วันนี้ก็ยังมีนะครับคู่คู่สองนะครับก็ฝากเชียร์ยุทธนาด้วยนะครับแล้วก็พรุ่งนี้นะครับเริ่ม สิบเอ็ดโมงนะครับประเภทชายคู่นะครับก็ฝากทุกคนเชียร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ